สวัสดีครับทุกคนมาอัปเดตสถานการณ์ในคอนเสิร์ตของ BABYMONSTER กันดีกว่านะครับ ในตอนนี้เนี่ยแฟนๆส่งกำลังใจแล้วก็เป็นห่วง BABYMONSTER กันทุกคนเลยก็ว่าได้เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นบนเวทีของคอนเสิร์ตที่ไทเปไต้หวันนั่นเองเบมอนเนี่ยเขากำลังโชว์โชว์โชว์อยู่ก็ผ่านไปนะครับจนถึงช่วงที่จะต้องลงจากเวทีน่าจะเป็นช่วงนั้นแหละที่ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับร้องเพลง Dream นะครับเพลงที่เรียกน้ำตาใครได้หลายๆคนกันเลย แต่ว่าเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นในช่วงนี้ที่จู่ๆเนี่ยไฮดรอลิกของเวทีนะครับที่เด็กๆเบมอนเนี่ยเขายืนอยู่ มันก็ทรุดตัวลง และก็เอียงลงไปข้างหนึ่งอาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยสไลด์ลงไปแต่น่าจะไม่สูงจากเวทีมากแล้ว เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่กำลังจะเลื่อนลงพอดี แฟนคลับเห็นกันเลย เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เด็กเบมอนกำลังจะลงเวทีอยู่แล้ว และก็มีคนเนี่ยถ่ายคลิปถ่ายรูปเอาไว้ได้ คนที่อยู่มุมสูงเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นยังไงเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง ก็มีคนเนี่ยแอบกรี๊ดอยู่นะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้เบมอนเป็นห่วงกันมากกลัวว่าเด็กๆจะได้รับอันตราย จะได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า เพราะมันก็ค่อนข้างที่จะมีความสูงอยู่พอประมาณเลยแต่ตอนนี้ดูเหมือนเด็กๆจะสามารถกลับขึ้นมาโชว์ได้ตามปกติ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่หลายๆคนก็มองว่ามันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลย เพราะว่าเด็กเบมอนเขาใส่เต็มทุกโชว์ เต้นหนักเต้นแรงแล้วก็อยู่กันหลายคนถ้าหากมันทรุดขึ้น ตอนที่แบบว่าเด็กๆเนี่ยไฮดรอลิกยกขึ้นสูงไม่ได้กำลังเลื่อนลงล่ะ มันจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่มันรุนแรงหรือว่าหนักกว่านี้อันตรายกว่านี้หรือเปล่า ก็อยากให้ทางทีมงานแล้วก็ผู้จัดเนี่ยตรวจเช็คให้ดีในรอบต่อไป เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเสียขวัญแน่นอน และก็ต้องมีตกใจกันบ้างแหละ แต่ยังไงยังไงนะครับก็ The show must go on BABYMONSTER ยังคงขึ้นโชว์ได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นปกติ ก็ต้องปรบมือให้กับทางเด็กๆเบมอนทุกคน แล้วก็ทีมงานที่ช่วยกันแก้ไขสถานการณ์ให้กลับมาเป็นปกติ แต่ก็อยากฝากไว้ว่าช่วยเช็คให้ดีขึ้นกว่านี้หน่อย เพราะถ้าหากเกิดอะไรขึ้นที่มันอันตรายและเป็นเหตุร้ายแรงเนี่ยมันไม่คุ้มที่สำคัญเลยก็คือไม่อยากให้เกิดแบบนั้นกับเด็กๆเบมอนไม่ว่าจะใครสักคนเลย นี่ก็เป็นการอัปเดตนะครับคอนเสิร์ตที่ไทเปในวันนี้เดี๋ยวเรามาเมาส์กันต่อ มาคุยกันต่อคลิปหน้านะครับ ส่งกำลังใจให้กับ BABYMONSTER กันด้วยนะทุกคน